สวัสดีครับวันนี้นะครับผมแล้วก็บริษัท D-Link ประเทศไทยนะครับก็จะมาแนะนำสินค้านะครับเป็น D-Link Smart Plug นั่นเองนะครับโดยสินค้าที่จะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยจะเป็นสินค้ารุ่น D-Link Smart Plug DSP-W115 นั่นเองนะครับ โดยตัว Smart Plug ตัวนี้นะครับรองรับกระแสไฟเนี่ยได้สูงสุดถึง 16 แอมป์เลยนั่นเองแล้วก็สั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นการสั่งงานด้วยเสียงผ่านตัว Google Assistant หรือว่าจะเป็นตัว Amazon Alexa ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันแบบเร็วๆกันเลยดีกว่านะครับ โอเคสำหรับภายในตัวกล่องสินค้าของตัว D-Link Smart Plug DSP-W115 นะครับก็จะมีสินค้ามาให้ เป็นตัว Smart Plug นะครับอย่างแรกเลยที่เราแกะออกมาปุ๊บเจอเลยก็จะเป็นตัว Smart Plug หน้าตาแบบนี้นะครับขาแบบนี้ ทีนี้ใต้กล่องสินค้าเนี่ยก็จะมีตัว Configuration Card นะครับแล้วก็บัตรการรับประกันนะครับเป็นแบบนี้ มันก็จะมีตัวแบบนี้มาให้ในกล่องนะครับ โอเค จะมีตัวสมุดคู่มือมาให้แล้วก็ config card นะครับแบบนี้แล้วก็ตัวสมุดการรับประกันอันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเก็บพวกนี้ก่อน เรามาเริ่มกันที่ฟีเจอร์ของตัว Smart Plug ตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัว Smart Plug ของ D-Link รุ่น DSP-W115 เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เป็นแบบ 2.4 นะครับจะมีไฟแสดงสถานะที่ด้านหน้านะครับตรงขอบโค้งด้านล่างตรงนี้และเมื่อเรามีการเปิดการใช้งานจะมีไฟ LED ขึ้นที่ขอบข้างๆรอบๆเลยเพื่อให้เราเห็นว่าตัว Smart Plug ตัวนี้กำลังทำงานอยู่นั่นเองนะครับ ฟีเจอร์ของ Smart Plug ตัวนี้เนี่ยนอกจากโอเคเราสามารถสั่งงานมันผ่านตัวแอป MyDLink บนสมาร์ทโฟนได้แล้วนะครับสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant หรือจะเป็น Amazon Alexa ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามันยังสามารถตั้งเวลาในการใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นเราเอาตัว Smart Plug ตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับอาจจะเป็นเครื่องชงกาแฟกาต้มน้ำร้อนก็ได้นะครับเป็นต้นเชื่อมต่อเข้ามาเป็นที่ผ่านหัวซ็อกเก็ตกระแสไฟตรงนี้เสียบเข้ามาปุ๊บเราสามารถตั้งเวลาได้เลยว่าให้ตัว Smart Plug ตัวนี้ทำงานช่วงเวลาไหนบ้างตั้งแต่ช่วง6โมงเช้าถึง8โมงเช้าแบบนี้ก็ได้หรือจะให้เขาทำงานเป็น2รอบเวลาก็ทำ schedule 2ครั้งก็คือรอบ6โมงเช้าถึง8โมงเช้า1ครั้งและอันนี้คืออาจจะเป็นอาหารเช้าเราหรือว่าอาจจะเป็นตอนเย็นก็5โมงเย็นจนถึง6โมงเย็นแบบนี้ก็ได้นะครับสามารถตั้งเวลาได้เลย วิธีการติดตั้งนะครับสามารถทำได้ง่ายดายมากๆเลยผ่านแอป MyDLink เนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะทำวิธีการติดตั้งให้ทุกท่านดูกันนะครับว่าสามารถทำได้อย่างไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยทุกท่านต้องเตรียมตามนี้ก่อนเอา Smart Plug ตัวนี้นะครับไปเชื่อมต่อเข้ากับตัวปลั๊กไฟหรือว่าเป็นรางปลั๊กก็ได้นะครับที่ยังอยู่ในระยะของสัญญาณ Wi-Fi ที่เราต้องการให้ตัว Smart Plug ตัวนี้เชื่อมต่อได้จากนั้น จะมีตัว Quick Installation Guide ตัวนี้นะครับ แนะนำอยู่นะครับแบบนี้เราให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MyDLink มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะย้ำให้อีกครั้งหนึ่งในวิธีการติดตั้งนั่นเองแล้วก็ตัว QR code ตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่าครับ สำหรับวิธีในการติดตั้งตัว D-Link Smart Plug รุ่น DSP-W115 นะครับสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ทุกท่านนะครับนำสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของทุกท่านเนี่ยนะครับทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า MyDLink มาก่อนนะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือตัว MyDLink ตัวนี้ นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS นะครับ ก็เปิด App Store หรือว่า Google Play Store ขึ้นมาได้เลย แล้วก็ค้นหาแอปที่มีชื่อว่า MyDLink ตามรูปภาพอันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ เมื่อเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ MyDLink ได้เลยครับ จากนั้น ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยมี Account MyDLink มาก่อนนะครับ ก็จะต้องทำการสมัคร Account ก่อนและยืนยันตัวตนก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เคยใช้กล้อง D-Link อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเปิดเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตัวนี้ได้เลย หรือว่าบางคนเพียงแค่ล็อกอินเข้ามาก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ วิธีการ add นะครับ กดปุ่ม menu bar ข้างบนตรงนี้ เลือก add a device นะครับ เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการติดตั้งกัน ทีนี้ให้นำตัว configuration card นะครับที่อยู่ในกล่องของตัว DSP-W115 ขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวเจ้าตัวแผ่นตัวนี้อยู่ที่เป็น configuration card ให้เราทำการกดปุ่ม next นะครับ หลังจากที่เรากด add a device ขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วทำการสแกน QR code ครับ เมื่อเราสแกน QR code เสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มขั้นตอนการติดตั้งใช่ไหมครับ ให้เราทำการทำตามสเต็ปไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาบอกว่าให้เสียบตัวปลั๊กนะครับ ให้มีไฟสถานะเป็นสีส้มกระพริบแบบนี้นะครับ ไฟต้องเป็นสีส้มกระพริบก่อนนะครับ ทุกท่านถึงจะสามารถกดเมนูกดปุ่มนี้ next ต่อไปได้นะครับ จากนั้นเขาก็จะให้ทำการ set up ตัวอุปกรณ์แล้ว เราก็กดปุ่ม next อีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้เขาจะบอกว่าให้เราค้นหา Wi-Fi ที่มีชื่อว่า DSP-W115 นะครับ ชื่อ Wi-Fi ของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ทุกตัวของ D-Link เนี่ย ถ้าเป็น Smart Plug หรือว่า Router ก็ตามนะครับ จะมีชื่อ Wi-Fi ตั้งต้นไม่เหมือนกันเลย วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ให้เรานำตัว configuration card เมื่อกี้เนี่ยมาดู ชื่อ Wi-Fi จะต้องตรงกันกับการ์ดนะครับ แบบนี้ รหัสผ่านก็จะอยู่ตรงนี้เลย อย่างของผมก็จะเป็น BPRNHMYB ตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการสลับแอป นะครับ ไปยังแอปค้นหา Wi-Fi ก่อนอ่ะพอไปหน้าค้นหา Wi-Fi แล้วเนี่ย เราก็ต้องค้นหา Wi-Fi ที่มีชื่อเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับ ก็คือเนี่ยนะก็จะอยู่ตรงนี้ DSP W115 แบบนี้ แตะเข้าไปนะครับทำการใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตใส่รหัสผ่านสักครู่หนึ่งนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเช็คอีกครั้งหนึ่งก่อน ถ้าถูกต้องแล้วเรากด connect นะครับ พอเรากด connect เข้ามาแล้วนะครับ เราให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชัน MyDLink เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม next ที่หน้านี้ แต่ว่าผมแนะนำก่อนว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยสำหรับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับ ถ้าเขาขึ้นถามมาก่อนเลยว่า Internet may not be available อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าแน่นอนมันจะไม่สามารถใช้งานได้อยู่แล้วครับ เพราะตัว Smart Plug เรายังไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั่นเอง ทีนี้ให้เรากด Keep Wi-Fi Connection นะครับ แล้วก็อย่าลืมปิดตัวนี้นะครับ ที่เป็น Mobile Data หรือว่า Cellular ใน iOS นั่นเองต้องปิดก่อนนะครับ พอเราปิดทุกอย่างเสร็จพร้อมสำหรับการติดตั้งปุ๊บกลับมาที่แอปเหมือนเดิมกดปุ่ม next ครับ ทีนี้ระหว่างที่ตัวมือถือเนี่ยกำลัง connect เข้าไปยังตัว Smart Plug นะครับ ให้เรารอสักครู่หนึ่ง เมื่อเราเชื่อมต่อเข้ามาที่ตัว Smart Plug นะครับเขาจะทำการสแกน Wi-Fi รอบๆแล้วก็ปรากฏชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อขึ้นมานะครับเราก็เลือกชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการนะครับจากนั้นเราก็ทำการ อันนี้จะเป็นรหัสผ่านของ Wi-Fi นะครับ ให้เราทำการเลือกแล้วก็ใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi ที่เราต้องการให้ตัว Smart Plug เชื่อมต่อให้เรียบร้อยจากนั้นกดปุ่ม Next นะครับ แล้วก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จนกว่าไฟสถานะบนตัว Smart Plug เนี่ยจะปรากฏขึ้นเป็นสีเขียวติดค้างนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อตัว Smart Plug ของเรามีไฟเป็นสีเขียวติดค้างแล้วนะครับก็เรากดปุ่ม Next ต่อไปได้เลย พอมาหน้านี้นะครับแปลว่าอุปกรณ์เราออนไลน์เรียบร้อยแล้วเราสามารถตั้งชื่อให้กับ Smart Plug ตัวนี้ได้นะครับอย่างอันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเป็น ตัวนี่นะครับเป็น charger นะครับ ก็คือผมจะให้มันสำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนั่นเอง เราสามารถเลือก location ของ device ได้ก็คือเราจะให้อุปกรณ์ตัวนี้เราวางไว้ตรงไหน living room family room dining room แบบนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้ตามตำแหน่งที่ต้องการ จากนั้นให้เรากดปุ่ม next ครับเมื่อเราตั้งชื่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่ง หลังจากที่เราทำการติดตั้งตัวอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเจอตัว Smart Plug เนี่ยอยู่ตรงไอคอนที่หน้า shortcut ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าบางท่านถ้าเกิดใคร set up เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าไม่เจอไอคอน Smart Plug อยู่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับให้กดปุ่ม Device นะครับแล้วก็จะมาหา Smart Plug ได้จากในนี้นะครับก็เป็นไอคอนปลั๊กก็จะมีตัวนี้อยู่นั่นเอง หรือว่าบางคนบอกอยากให้มันขึ้นข้างหน้านะครับเราก็กดที่เมนูด้านขวาบนตรงนี้ แตะนะครับแล้วก็มาติ๊กถูกที่ตัว Smart Plug ของเรานะครับก็จะมีไอคอน Smart Plug โผล่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนั่นเองทีนี้เมื่อเรา set up เสร็จแล้วเนี่ยแน่นอนครับตัว Smart Plug ก็สามารถสั่งงานเปิดปิดได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับสำหรับการชาร์จ แบบนี้ นะครับ อันนี้คือตัว Smart Plug เราเนี่ยยังไม่ได้ทำการเปิดจ่ายกระแสไฟอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวพอเรากดปุ่มเปิดที่ตัว Smart Plug ครับปุ๊บตัว Smart Plug ก็จะทำการเปิดกระแสไฟให้กับตัวชาร์จนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนในการติดตั้งได้แล้ว เราสามารถสั่งเปิดปิดการชาร์จ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมได้ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้งานอะไรนั่นเองนะครับ โอเค แบบนี้เห็นไหมครับ สามารถสั่งเปิดปิดวิธีการชาร์จได้จากแอปบนสมาร์ทโฟนเลยนั่นเองนะครับ หรือว่าทุกท่านอยากจะเซตเงื่อนไขในการใช้งานนะครับ ว่าอยากให้ Smart Plug ตัวนี้ เปิดปิดเวลาใดบ้างนะครับ ก็ให้มาเซตที่เมนู Setting ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้าเมนู Setting มาแล้วนะครับ วิธีการเซตเวลาเนี่ยเราก็เลือกที่แท็บ Schedule ตรงนี้นะครับ จากนั้นในนี้จะไม่มีรายการ Schedule อยู่เลยแน่นอนครับ เพราะเราไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลย ให้เรากดปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับข้างบน จากนั้น ให้เราเลือกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แตะขึ้นมา เราจะให้มันทำอะไรนะครับ เราต้องการให้มันเป็นตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กดบวกใหม่ เลือกหัวปลั๊กนะครับของเรา จากนั้นกด next ข้างบนครับ ทีนี้เราสามารถเลือกเวลาได้แล้ว ว่า จะให้ตัว Smart Plug ตัวนี้เปิดปิดเวลาใด Start ก็คือเวลาเปิดนะครับ เราก็เลือกเวลาที่เราต้องการก่อนได้เลย 6 โมงเช้านะครับ แล้วก็ให้ปิดตอน 6 โมงเย็นนะครับ แบบนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กด next เขาจะถามว่าจะให้ schedule นี้ทำงานวันไหนบ้าง ถ้าเราติ๊กทุกวันเลยเนี่ย นะครับเขาก็จะทำงานตามวันที่เรากำหนดเอาไว้ทุกวันนั่นเองนะครับ อย่างนี้อย่างผมต้องการอย่างเช่นเป็นกรณีเฉพาะ วันเสาร์อาทิตย์แบบนี้แล้วก็ Saturday กับ Sunday แบบนี้นะครับ แล้วกด save เพียงเท่านี้นะครับ ตัว schedule ตัวนี้ก็จะถูก add เข้ามาอยู่ในรายการเรียบร้อยแล้ว พอถึงวันที่กำหนดเขาก็จะมีการเปิดการใช้งานต่อ Smart Plug ให้ตามเวลาที่เราต้องการใช้งานนั่นเองนะครับ แบบนี้ โอเคสำหรับวิธีการติดตั้งตัว D-Link Smart Plug DSP-W115 เนี่ยก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการติดตั้งตัว D-Link Smart Plug DSP-W115 สามารถทำได้ง่ายได้มากเลยใช่ไหมครับผ่านตัวแอปพลิเคชัน My D-Link นั่นเองนะครับโอเค หลังจากที่เรา set up อุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูนะครับว่าตัวแอปตัว Smart Plug ตัวนี้สามารถสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆยังไงบ้างนะครับ โดยในขั้นตอนแรกเนี่ยหลังจากที่เรา setting ตัว Smart Plug เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดแอปสมาร์ทโฟนในสมาร์ทโฟนขึ้นมาคือแอป My D-Link นั่นเองนะครับ สามารถสั่งเปิดปิดผ่านแอปได้นะครับ ก็คือกดเปิดปิดที่ตัวอุปกรณ์ตรงนี้เลยผมจะแตะให้ดูแตะปั๊บอย่างนี้ ก็จะเป็นการเปิดปลั๊กไฟสามารถชาร์จได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ที่ตัว Smart Plug เนี่ยนอกจากจะสามารถสั่งงานผ่านตัว สมาร์ทโฟนได้และผ่านแอป My D-Link นะครับ สามารถสั่งผ่าน Google Assistant หรือจะเป็น Amazon Alexa ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ทีนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะถามว่า แล้วที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยมีปุ่มเปิดปิดหรือเปล่า มีนะครับ ที่ตัวอุปกรณ์จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านข้างของตัวอุปกรณ์แบบนี้ จะมีปุ่มนี้นะครับที่เป็นปุ่ม power เนี่ยก็คือเป็นการเปิดปิดตัวอุปกรณ์ สามารถสั่งเปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู กดที่ตัวอุปกรณ์ก็จะเป็นการปิดการชาร์จแล้ว หรือว่ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเปิดการชาร์จขึ้นมาใหม่เหมือนกัน เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้จะมีอีกปุ่มหนึ่ง ด้านข้างปุ่ม power เนี่ยตัวนี้นะครับจะเอาไว้สำหรับการปิดเปิด LED รอบๆตัวเครื่องนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะรำคาญแสงไฟในตอนกลางคืนนะครับว่าตัว Smart Plug มันเปิดอยู่เนี่ยเราสามารถกดปิดเปิดหลอดไฟของเขาได้นะครับตามนี้นั่นเอง อ่ะทีนี้ จะมาโชว์แค่สั่งผ่านแอปอย่างเดียวก็จะน้อยเกินไปนะครับทีนี้ด้านขวาของมือของผมตรงนี้จะเป็นตัว Google Home Mini นะครับที่ซึ่งผมมีการ set up เอาไว้แล้วว่าสามารถลิงก์กับตัว My D-Link ของเรานะครับเพื่อจะสั่งงานได้นั่นเอง ทีนี้วิธีการใช้งานเนี่ยคำสั่งของเขาก็จะเป็นคำสั่งง่ายๆนะครับคือเราต้องทำการเชื่อมต่อตัวสมาร์ทโฟนของเราเข้ากับแอป Home ของ Google ก่อนนั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการเลือก Link Service มาที่ My D-Link ของเราแค่นั้นเองครับ ตัว Smart Plug ก็จะเข้าไปอยู่ในแอป Google Home แล้วเราสามารถสั่งตัว Google Home Mini ตัวนี้ให้เปิดปิดปลั๊กได้นะครับ อย่างในที่นี้ผมตั้งชื่อปลั๊กตัวนี้ว่าเป็น Charger นะครับ อ่ะเราก็คุยกันมันก่อนนะครับ Hey Google turn on charger แบบนี้นะครับอ่ะพอเราสั่งปุ๊บ
I understood, turn on charger. Is that right?
Yes อ่ะ
Sure, turning on the charger.
พอเราสั่งตัว Google Home Mini ให้เปิดปลั๊กไฟนะครับเขาก็จะทำการเปิดตัว Smart Plug ให้กับเราแบบนี้นั่นเอง หรือว่าถ้าเกิดสั่งปิดก็ได้เช่นเดียวกัน จริง ๆ แล้วไม่จำเป็นต้องเป็น Google Home Mini ก็ได้นะครับ จะเป็น Google Assistant ในมือถือเราก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องลิงก์ Google Home Service เหมือนกันเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ Hey Google turn off charger
I understood, turn off charger. Is that right?
Yes อ่ะ
Alright, turning off the charger.
แบบนี้นะครับก็จะเป็นการสั่งปิดตัว Smart Plug เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ Google Home Mini นะครับยังไม่รองรับการสั่งงานด้วยภาษาไทยนะครับ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราอาจจะสามารถใช้งานภาษาไทยได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมแล้วก็บริษัท D-Link ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปรีวิวสินค้าในวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็บริษัท D-Link ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ